สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำราดหน้าหมูนุ่มนะคะ นี่นะคะเราก็มีหมู อันนี้หมูสไลด์หั่นบางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหมักหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันเลยนะคะ นี่น้ำมันงานะคะ หมักอย่างละนิดละหน่อยเนาะ เพราะว่าหมูเรานิดเดียวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส รสดีค่ะ รสดี แล้วก็ซอสหอย พริกไทย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเรา ขยำให้เครื่องเข้าไปในหมูนะคะเพื่อนๆ ใส่ไข่ไปใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ หมักไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเส้นกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาเส้นใส่ชามเนาะ แล้วเราก็จะเอาซีอิ๊วดำ ไปคลุกๆนะคะเพื่อนๆ กระทะร้อนแล้วเนาะ เราก็จะเอาเส้นไป ผัดนะคะ อันนี้เราชอบให้ เกรียมๆหน่อยนะคะ เราก็จะให้ไหม้นิดนึง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตักใส่ ใส่ชามเดิมนี่แหละ นี่นะคะ เส้นเรา ผัดเส้นแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลวกผักเนาะ นี่นะคะ เราก็เอากระทะเดิมมาแหละ ตั้งน้ำให้น้ำเดือดเนาะ ผักก็คะน้าเนาะ ถ้า โคนเขาถ้าแข็งเราก็ปอกออกนะคะเพื่อนๆ ปอกออก อันนี้เราปอกเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ สับแล้วเราก็ฝานฝานฝาน เดี๋ยวเราก็จะนำมาลวกเกลือ เกลือ น้ำตาล ตาลนิดนึงอุ้ยหก แล้วก็น้ำมัน เห็นนะคะให้ ให้เกลือละลายแล้วเราก็ นำผักลงไปลวกเนาะน้ำเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียม ลงไปผัดให้หอมนะคะ อันนี้เราจะทำน้ำราดหน้านะคะ ผัดให้หอมนะคะเพื่อนๆ หอมแล้วเราก็เทน้ำลงไปเลยนะคะ เราจะทำน้ำราดหน้านะคะเพื่อนๆอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเนาะใส่น้ำตาลเราไม่มีน้ำซุปนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำตาล รส นะคะ เดือดแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ ทำแบบ บ้านๆเนาะ นะคะ เราใส่ซีอิ๊วดำไปอีกสักนิดนะคะ บ้านๆนะคะเพื่อนๆ ทำกินแบบบ้านๆ เดี๋ยวเราจะชิมว่า ขาดอะไรเราค่อยเติมเนาะ รส รสชาติไหนเราก็เติมเอานะคะ แป้งเท้านะคะ คนๆก่อน คนแล้วเนาะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟเลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตักราดหน้าหมูนุ่มเราแล้วก็จะจะนี่เราก็ใส่ ไปอีกสักนิดนึง อยากเผ็ดก็ใส่พริกไปสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ พริก พริกน้ำปลาน้ำตาล ปรุงได้ตามใจเราเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ